มามามาครับ พามาเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ <laughs> ลาบงัวใส่ถุง <laughs> สั่งลาบงัวเพิ่นแต่ใส่ถุงมันบ่มีถ้วย มาหน้า ลืมทุกอย่างนะครับอ่า เขาก็ได้ซ้ำนี่แหละนี่พ่อห้องท้อง คือเก่าครับบ่ขาดบ่หายบ่สายบ่ล่าอ่า มาป่ามาดงก็ได้กินเบียร์กินลาบ คือเก่าข่อย ไปใส่มาใส่ขาดเราขาดเบียร์บ่ได้ดอก โอนสองขวด อันนี้มาหามาเมืองหน้าทุ่งหน้าบรรยากาศเลยแหละเนี่ย อันผู้เพิ่นคิดฮอดบ้านมาถ่ายบรรยากาศทุ่งหน้าให้เมืองแนวว่าซั่น เอา เอาเด้อเจ้าที่เอ้ยให้เขางามๆเด้อขายได้หลายๆเลย เออมื้อนี้เดี๋ยวเราเอาเบียร์มาบนแล้วบ่ต้องกินดอกเขากินแต่เหล้าก็สิเมาแล้วเนาะเอาเขาให้เพิ่นได้จักหน่อยหั่นน่ะ กับลาบเพิ่นสิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นตัวมาหาเพิ่นนี่ บาเพิ่นไว้ตัว เอาเด้อ นี่ล่ะเอา แซ่บๆน้ำกัน ขาดเหล้าขาดเบียร์บ่ได้ไปใส่มาใส่ แก้วกับบ่มีเด้แก้วขอเพิ่นเอา เบิ้นเบิ้นเบิ้น ว่านกินเหล้าขาวหมู่ก้อนก็กินเหล้าขาว มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินเบียร์ เขาในนาสิประมาณสองเดือนอีกสองเดือนได้ สามเดือนได้เกี่ยวแต่เนี่ยเมืองเขาบ่งามมันบ่งามหรอกครับ มันมีหญ้านกเขาเนาะพร้อม มามามา ลาบง่วยดีเลยอยู่นี่ลาบง่วยก็ใส่ถุงนึงสิละ อืม เดือนสองเดือนก่อนนี่ก็มา สองเดือนสามเดือน ก็มาส่งผู้เพิ่นนี่แหละครับ อยู่ท่าตูมนี่แหละ ผู้อยู่ต่างประเทศนี่แหละ มื้ออื่นก็จะได้ไปหาเพิ่นเด้อมื้ออื่นเช้าๆ จากนี้ไปท่าตูมไปบ้านเพิ่นก็บ่ไกลหรอก หกสิบเจ็ดสิบโล มาบ้านก็บ่เหลือเลยเงิน บ้านก็เบิดหลาย ขาดทุนสมจัก <laughs> ต้นเจียว กาเสากาบาย ข่อยอยู่หน้า เอ้ย สบายสบาย ให้อยู่หน้าฟังเสียงนก เขาขันเขาสว่า อยู่หน้าก็ได้กินลาบงัวพี่น้อง ไม่ใช่ปัญหาเด้ พริกเหรอ เรื่องกัดบอกพริก เรื่องพริกเล่าให้เลย อืม แข็ง แข็งใช้พัก กินแบบยถากรรม มาแล้วครับจากเมื่อ อยู่บ้านมันก็ไม่มีพอได้อยู่ครับ ผู้เฒ่ามันเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังขาย อันละผมเบิดอายุผมก็สิเบิดอายุรถก็สิได้มาแบบนี้แหละ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ขาย ยามหน้าก็เฮ็ดนาจังซี่ ดีบ่ดี อาจสิได้ มาเฮ็ดสวนอยู่หม่องนี้เพราะว่าเลยไปนิดนึงข้างหลังมันสิเป็นคลองชลประทานเดี๋ยวสิพาไปเมือง ว่ามันกินขอปลาหรือเปล่า ตัดไปผลงานเพลงต่อไป ชีวิตนี่ขาดเราบ่ได้ ถ้าให้ขาดเราเนี่ย ให้บ่มีเมียซะดีกว่า <laughs> อ่า โอ้ยขอเบิดพี่น้องเลย เขามาหน่อยพด ขอเบิดก็กินก็พักเนี่ย พริกนี่ของแท้เลย ลูกโดด วะ นี่ดอกก็ได้วะ เนี่ยครับเขา หน้าผมเนี่ย โพ้นสุดแดนพุ่นต้นยุค่า ไล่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 มาหอน พุ่น สุดแดนต้นยุค่าพุ่น กันแดนหนีมานี่ถ้าพุ่นก็สุดยุค่าพุ่น พุ่น เขา เขามันบ่งาม เขาไม่หยา อืม เกิดกับกระปิดกระปอย อันเขาหน้าเพิ่นคืองามแต่ฟังทางนี้นะ อันนี้หน้าบัน เอ่อยังดอเด้อครับบันยังดอ เอ่อตำบลโพนทราย ยิ่งเขาไปนี่นี่ก็เป็นบ้านกับอำเภอโพนทรายล่ะสองกิโล บ้านผม นี่ครับ มุเจ้าเห็นบ่พุ่น คลองชลประทานเพิ่นนี่อันนี้มันสิไปสุดถนนใหญ่พุ่นเด้นี่ สุดถนนใหญ่เส้นที่สิแล่นเขามาโพนทรายแล้วก็สิออกไปทางพุ่น อ่าสุวรรณภูมิ พุ่นที่ละสุดพุ่นเนี่ย ผมแล่นมานี่เนี่ยเมืองคลอง คลองนี่อีกไกลหุ่นหุ่น ไปทะลุอีกบ้านหนึ่งหุ่นตัวนี้อันนี้เป็นคลองชลประทานครับพ่อใหญ่นี่เพิ่นเฮ็ดหน้าปังตลอดนี่พ่อใหญ่นี่เมืองหน้าเขาเราติดเนี่ย เราเห็นหน้าปังน้ำพอไหมเนี่ยเขาสูบน้ำอยู่นี่ขึ้นไปนี่ยามแรง เนี่ย อันผมยางมากหันพี่ นี่หน้านี่บัดนี้หน้าผม เนี่ย อันเฮาเสียสวนบัดเนี่ย ยามแรง เฮาก็สูบน้ำตรงนี้ ขึ้นมานี้นี่เฮ็ดจักหน่อยๆนี่ ต้นไม้ต้นนี้นี่ สองต้นนี่ ต้นนี้นี่เหมาะกว่าเนี่ย ผมว่าผมจะไม่เฮ็ดห่าง เฮ็ดห่างแบบว่า เฮ็ดบ้านนะบ้านบนต้นไม้นะครับผมว่ามันสิโอเคอยู่เนี่ยมึงเนี่ย เดี๋ยวให้ผม เอ่อว่างๆก่อนพุ่นละเว้ามานี่ก็รถเบิดอายุพุ่นละ ตัดเฮ็ดห่างบันไดขึ้นไปนอนเทิงๆยามแล้งยามบ่มีเวียกหาจอบยิงนก ก็บอกหว่าเด้นี่ บอกหว่าน้อยนี่ คลองนี่มึงที่ล่ะ มานี่อันนี้เป็นหน้าผมบัดนี้ นี่ เฮาก็เสียสวนอยู่หม้องนี้บัดนี้ เออปลูกบักแตงก็ได้ยามแล้งอ่ะบักแตงบักทั่วบักพริกก็ได้เฮาก็มาเฮ็ดหม้องนอนอยู่นี่นะ เฮาเฮ็ดนอนอยู่นี่ก็ได้แล้วแต่เอากระต๊อบมาลง เนี่ยเขาเขาอยู่หน้าเนี่ยบ่งามครับ เห็นบ่นี่หญ้านกเขาได้เหลืองๆมันบ่แม่นห่วงเขาได้นั่น มันเป็นหญ้านกเขา พุ่นหญ้าไว้เบิดแล้วพุ่น ยามแล้งนี่บ่อึดกิน มาวานหงวานแหอยู่นี่ยามแล้งนะ แต่ว่าน้ำอยู่นี่นี่บอกไว้เลยว่า สองคนต่อบ่ ยังบ่สุดอีก น้ำเลิกแห้ง น้ำมันเลิกครับ คลองนี่เห็นจังซี่นี่ขึ้นสุดนี่ประมาณ ประมาณต่อสามคนนะ ประมาณสี่ห้าเมตรนะครับสี่ห้าเมตรเนี่ยน้ำน้ำนิ่งๆแนวนี้เนี่ย เอาผมก็เก็บเอาบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า โอ้ยเผ็ด <laughs> มาฝากผู้เพิ่นอยู่ตะกรุงเทพเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศบ้านนอก เอาให้เอาหน้ามาฝากได้เพิ่นว่า อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากให้เพิ่นนะครับมื้ออื่นยังสิเข้ากรุงเทพพุ่นละครับ